สวัสดีครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Honda Mobilio นะครับ คันนี้นะครับ รถของเสี่ยท็อปอยุธยานะครับ ก็มาจัดใส่ล้อเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็ก Spoon นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก Spoon งาน Rota นะครับ ก็เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ กว้าง เจ็ดจุดห้า นะครับ ตัวเลขออฟจะเป็นออฟ สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นออฟหกคล้ายๆออฟเดิมเลยนะครับ ของพวกล้อเดิมเลยนะครับ ซึ่งใส่กับรถ Honda Mobilio แล้วสวยมากๆ ซึ่ง Honda Mobilio นะครับ จะเป็นรถที่ทรงยาวนะครับ แต่ซุ้มจะเล็กนะครับ ถ้าใส่ออฟแบบว่าต่ำกว่าเลข สามสิบห้า เนี่ยล้อจะล้นเลยนะครับ ก็ชุดนี้คือล้อไม่ล้นเลยนะครับ เป็น เจ็ดจุดห้า ออฟ สี่สิบห้า งานแท้ Rota นะครับ ซึ่งสวยมากๆ คันนี้นะครับ จับคู่กับยางใหม่เป็นยางแลนเซลนะครับ สองศูนย์ห้า สี่ห้าสิบเจ็ด นะครับ ล้อเป็นล้อมือสอง ทำสีขาวมาใหม่นะครับ ก็สวยเลยนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับ พี่เขาก็ได้ทำการจัดทรงโหลดมาแล้วนะครับ ซึ่งสวยพอดีเป๊ะเลยนะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ ลงตัวนะครับ ก็เป็นแนว Honda เลยครับ Spoon สวยๆนะครับ ก็ร้านของเรารับจบล้อยางให้เสี่ยท็อปนะครับ เสี่ยท็อปอยุธยานะครับ ก็เป็นรถคันที่สองที่มาใช้บริการกับทางร้านเรานะครับ ก็ถือว่าสวยโอเคลงตัวเลยนะครับ ก่อนหน้านี้พี่แกใส่เป็นขอบ สิบห้า นะครับ ซึ่งใส่ไปแล้วเนี่ยออฟเซ็ตประมาณ สามห้า สามสอง พวกนี้เราก็ล้อน่าจะปิ่มออกมาล้อน่าจะล้นออกมานะครับสำหรับ Honda Mobilio นะครับ ก็พี่ๆท่านไหนที่ขับเป็น Honda Mobilio รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ศึกษาไว้นะครับ เป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าตัวเลข Offset นะครับ เป็นเลขมากกว่า สามสิบห้า ขึ้นไปจะดีนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ จะไม่ล้นเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ขอบ สิบเจ็ด ก็สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพจร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ก็พร้อมจัดจบให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ มีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม